โอเค วันนี้แค่พามาป่วนที่ศูนย์บริการกันหน่อยแล้วกัน ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่เต็นท์เราเนี่ยมีการเปลี่ยนถ่ายหรือว่าเปลี่ยนพวกเขาเรียกอะไรอะอะไรให้จริงไหมเปลี่ยนใหม่ให้จริงหรือเปล่า วันนี้แค่พามาชมเลยค่ะ ในส่วนของศูนย์บริการของเรานะคะ ทั้งหมดนี้คือศูนย์บริการของเรานะเนี่ยค่ะที่มีลิฟต์อยู่ประมาณเกือบ10 กว่าตัว ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์บริการของสำนักงานใหญ่สมยงคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวแค่พาไปป่วนช่างกันก่อนว่าเขาเปลี่ยนอะไรตัวใหม่ให้ลูกค้ามีอะไรบ้างไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาถามกับช่างเลยดีกว่าว่า ช่างเขาเปลี่ยนอะไรอะไรตัวไหนใหม่ ให้กับลูกค้าบ้างก่อนที่จะส่งมอบรถทุกคันเนาะโอเคมาพี่บาสขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า เรามีเปลี่ยนอะไรอะไรตัวไหนใหม่ให้ลูกค้าไปบ้าง
อ๋อเรา เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนเช็คช่วงหลอกช่วงล่างตัวไหนไม่ดีเราเปลี่ยนออกให้หมด เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนเกียร์จานเบรก
ค่ะ
แล้วก็ของเหลวต่างๆสายพอกสายพานเราเปลี่ยนให้หมดทุกอย่าง
ก็คือเป็นของเบิกใหม่
ของใหม่หมดเลยใช่ใช่
ของเบิกใหม่นะนี่นะ อันนี้เลยนะคะ นี่คือของทั้งหมดที่เราเบิกใหม่นะ ต้องบอกว่าเบิกใหม่จริงๆนะคะ เป็นของใหม่จริงๆ ไม่มีของมือสองหรือว่าของเก่าหรือว่าซ่อม ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เราจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ก็ดูได้เลยค่ะจากของที่อยู่ตรงนี้นะสำหรับ1คันที่เราเปลี่ยนให้ถ้าเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนค่ะ รับประกันได้นะจากช่าง นี่คือผู้จัดการศูนย์บริการของเรานะคะสำนักงานใหญ่ ดูแลด้วยตัวเองทุกคันก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคนค่ะ รับประกันได้เลยว่าลูกค้าได้รถที่ชอบที่ถูกใจและพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ